เนี่ยแล้วผมอยากเข้าใจกล้องฟิล์มว่าทำไมคนถึงสนใจวะ
ทำทำไมใช่ไหมอืมอืม
เออ ก็เราแบบมีเพื่อนชวนพอดีก็เลยซื้อเลย แล้วคราวนี้ถ้าเราจะว่านะ เราก็จะว่าได้เต็มที่ เพราะว่าเราลองแล้ว แล้วก็ลองแล้วมันก็ชอบนะ ก็เลยยาวเลย
ก็แปลว่าเราก็เคยมีความรู้สึก
ต่อต้าน
ต่อต้าน
ใช่ใช่แต่ก่อนต่อต้านด้วย แต่ว่าอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันเป็นความรู้สึกเป็นมันบอกยากอะทุกคนคือต้องไปลองเองนะ
อืม
ถ้าเกิดแบบใครใช้ดิจิตอลอยู่แล้วแบบไม่เข้าใจฟิล์มหรือว่าแบบว่าฟิล์มอย่างเงี้ยลองเองก่อนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้แค่นั้นเองแต่ว่าถ้าเกิดยังไม่เคยลองอยากให้ลองก่อนมันอาจจะสนุกเราจะได้มุมอะไรแปลกๆกลับมานะเหมือนมุมมองต่อการถ่ายรูปนะเจอกันจนได้นะฮะ
อืม อืมอืมอืม อืม เดี๋ยวนะ ใช่กว่าจะได้เจอเราเจอกันเพราะอะไรนะ
เจอกันเพราะว่าผมไปรีวิวโกดัง
อ๋อ
แล้วผมดูคลิปพี่เลย
อืม ครับ
mention ถึง
อืม
พี่เห็นมั้ง
พี่ไปคอมเมนต์ด้วยว่าก๊อฟเรียกเรียกชื่อพี่ผิด
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอผมอ่านเป็นอะไรนะตอนนั้น
อ่ะ กับปะ
กระปะไม่ใช่ใช่ไหมต้องแกปป้า
ใช่ใช่
โอเค
ก็ส่วนมากทุกคนก็อ่านอย่างนั้นนะเพราะมันเป็นภาษาอังกฤษนึกออกไหมอืม
เออใช่ใช่
คนอาจจะชินกับกับตัวอืม
กับคำนี้จะเป็นภาษาอังกฤษมันแต่จริงกับปะมันตัวเคเนาะ
อืมอืม จริงๆเรานัดกันนานแล้วเนาะตั้งแต่ก่อนปีใหม่
อืม
แต่เพิ่งมีโอกาสครับก๊อฟไม่ว่าง
เอ้ยมันไม่รู้ <laughs> มันไม่ตรงกันมากกว่าพี่จริงๆช่วงนี้ก็เริ่มโอเคแล้วครับ
ตอนแรกอ่ะพี่ก็อาจจะคุยธรรมดาแล้วก็เออคุยไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่คิดไปคิดมาว่าเฮ้ยแบบเอาเป็นข้ออะไรดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้า
เออ ก็ดีนะ อ่าได้ได้ เป็น bullet เลยเหรอพี่พี่เตรียมคำถามมาเลยเหรอ
เตรียมมาเลยเนี่ย
โอ้โหหลายกาดหลายกาดมาก
สิบแปดคำถาม
มีเวลาจับไหมไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
ไม่ต้องตอบตอบช้าๆก็ได้คิดได้
ได้ได้
ได้มา
พี่เคยดูคลิปต่างประเทศนานมากแล้วพี่ก็เคยใช้คำนี้นะเมื่อก่อนพี่พี่เปิดโรงเรียนสอนถ่ายรูปชื่อออมเล็ตสตูดิโอแล้วเวลาพี่ไปไหนพี่จะทำสติกเกอร์
อืม อืม อ่า อ่า
ไปแปะตามนั้นที่ว่าออมเล็ตเฮียอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
เออพี่ก็เลยแล้วพี่พี่ใช่พี่เห็นชื่อชื่อก๊อฟ
มีความ เออ
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอะมันเป็นแบบนี้ใช่ป่ะ
เออ
เนี่ยคำถามแรกทำไมถึงชื่อกอล์ฟมาเยือน
อ่าจริงๆมันก็เป็นเป็นอะไรที่คนชอบเขียนตามกำแพงเพราะผมดูอันหนึ่งมาชื่อ Shawshank Redemption
อืมอืม
จะมีตัวหลักตัวหนึ่งเวลาเขาเขาไปผูกคอตายแล้วเขาเขียนว่า Brooke was here
อ๋อ
แล้วมันเป็นแบบ moment ที่น่าจดจำ
อืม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  อืมอืม
ก็เลยแล้วแปลไทยออกมาเป็นเป็นว่า Brooke มาเยือนเออแล้วมันก็ดูแบบกวนๆนะก็เลยใช้ชื่อว่ากอล์ฟมาเยือนแล้วกันเพราะว่าเราถ่ายสถานที่ต่างๆมันก็ดูเหมือนว่าเรามาเยือนอะไรอย่างนั้น
อ๋อ อืมอืม เราได้ได้สลักไว้ปะ
ไม่ไม่สลักไม่สลักไม่สลักเดี๋ยวดราม่า
เขาแปลเป็นภาษาไทยแบบนั้นเหรอ
เออมันเขียนว่า Brooke was here ใช่ไหมแล้วภาษาไทยซับมันเขียนว่าบุ๊กบุ๊กมาเยือน
อ่าอ่าอ่า ที่ที่บนขอบที่ที่ห้องอ่าที่ห้องนั้นอืม
อ่าใช่ที่ขอบขอบห้องอืมใช่ใช่
อืมอันนี้นานหรือยังครับ
โอ้ห้าหกปีนะก็มาเยือนนี่หลายปีแล้วมันเป็นตั้งแต่แบบสมัยแรกๆที่เราลงผลงานเฉยๆรูปถ่ายลงไปลงไปก่อนที่เราจะมาเป็นแบบ
อืมอืม
content creator เต็มตัวนะ
มาข้อสองเลย
ได้ครับ
จุดเริ่มต้นของกอล์ฟมาเยือนเราเริ่มต้นไงเปิดเพจเปิดช่องเปิดทำ
อ่าเปิดเพจใช่ตอนแรกก็คืองงๆอย่างที่บอกอยู่ดีตั้งเพจขึ้นมาปุ๊บแล้วคนก็เริ่มมากดไลค์เพื่อนๆแหละส่วนใหญ่ก็อินไว้เข้ามาไลค์แรกๆก็เริ่มโตพอมันโตปุ๊บสักห้าสิบหกสิบไลค์เราเราลองเปลี่ยนชื่อตอนนั้นแบบรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนชื่อมันเปลี่ยนไม่ได้ละ
อืม อืม
Facebook ตอนนั้นไม่ให้เปลี่ยน เราก็เลยเป็นกอล์ฟมาเยือนยาวมาถึงทุกวันนี้นะ ก็เลยเปิดเพจขึ้นมา ลงรูปลงอะไรไป แล้วก็ลงทำอัลบั้ม landscape ทำลงพันทิปบ้าง เขียนรีวิวบ้าง
อือฮึ
ก็เพจก็เริ่มโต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 มา จนถึงช่วงหนึ่งมันก็ประมาณแสนกว่าๆละ ช่วงประมาณแสนกว่าๆเนี่ย
เร็วไหมช่วงเวลาถึงแสน
นานนานประมาณ สองสาม ปีครับ
คนก็ยังไม่ได้อะไรกับเพจมากเท่าไหร่ใช่ป่ะ
ก็เริ่มมีแล้วนะคนเริ่มเริ่มหันมาทำ
อืม
travel blogger กันเยอะละ
อืม
แล้วมันกลายเป็นว่ามันตลาดมันเริ่มเริ่มมีความจำเจเหมือนกันว่าทุกคนทำอัลบั้มทำอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เออผมผมก็พยายามทำอัลบั้ม แล้วเราใช้เวลานานมากกว่าจะผลิตอัลบั้มหนึ่งขึ้นมาได้
อืมหมายถึงในเพจแล้วก็
เออเออ
อ่าใช่ไหม
แล้วมันหายไปเร็วมาก เดือนหนึ่งผมถ่ายทั้งเดือนเลยอะไอซ์แลนด์เงี้ย เอามันไวรัลมันแชร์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 สามวัน โพสต์หายก็
อืม
มันก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำอะไรที่มันมันเพิ่มความถี่ได้
อืม
ทำต่อเนื่องได้อะไรเงี้ย เราเลยลองทำแพลตฟอร์มอื่น คือการทำคอนเทนต์ที่มันเข้าถึงคนมากกว่า
อืม
เราเลยทำถ่าย portrait ดู แล้วก็เล่าเทคนิคการถ่ายง่ายๆ ให้คนดูเข้าใจ
คือการทำ landscape ของกอล์ฟคือมันใช้ period ใช้เวลาค่อนข้างเยอะ
อืม ใช่ใช่ เยอะมากครับ ก็คือทั้งเดือนอะได้อัลบั้มเดียวอะไรเงี้ย
อืม
บางเดือนก็ไม่ได้เลยก็มีว่าเออ
อ๋อก็เนาะเหมือนเรานัดกันที่พี่ที่พี่บอกว่าเฮ้ยลองไปถ่าย
ใช่ใช่
landscape แล้วก็บอกว่า
เออ
พี่มันได้แค่รูปเดียวนะนึกออกปะได้แค่มุมเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่รูปแบบเออบางหนึ่งไม่ได้แค่รูปเดียวอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยแบบมันจะไม่สามารถมาทำคอนเทนต์ถ่ายพาถ่าย landscape ได้เท่าไหร่ ผมเลยไม่เคยไม่เคยทำสักทีเลย
อืม
นอกจากแบบไปทริปนานๆอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งจริงๆปีเนี้ยเราวางแผนจะไปอาเจน
อืม
เดือนหนึ่งเลย เอาคลิปเดียวพอละ ได้คลิปเดียวดีใจละ สุดท้ายโคโรนาก็เลยอด ตอนนี้ก็เลยอยู่บ้านฮะ
อืม แล้วช่อง
ก็มาเยอะเหรอใน YouTube อย่างเงี้ยเหรอครับมันจริงๆเปิดคู่กับเพจไปเพราะว่าเราเริ่มแพลตฟอร์มมันกลายเป็นวิดีโอไง
ใช่ใช่ใน YouTube อืม
คนก็นึกถึง YouTube แล้วก็เลยอัพคู่กันไปด้วย
อืม ครับ
ช่วงแรกเนี่ยเราก็ยังรู้สึกว่าเราต้องอัพ Facebook ก่อน มันเป็นแกนหลัก
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มเริ่ม YouTube ก็เริ่มทำมาเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าหลักๆก็ยังอยู่ใน
อืม อืม
Facebook เหมือนเดิม
อืม
เพราะว่าตามมันเหมาะกับคอนเทนต์แบบนี้มากกว่า
เห็นความแตกต่างไหมระหว่าง YouTube กับ Facebook
ต่างนะต่าง Facebook เนี่ยคนดู audience ผมเป็นผู้หญิง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้า YouTube เป็นผู้ชาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คนละขั้วเลยอะกลุ่มคนมันคนละคนกันเลยอะเพราะฉะนั้นการคิดก็จะคิดไม่เหมือนกัน สมมติว่าเราไปทำคอนเทนต์โพสท่าผู้หญิงใน Facebook เนี่ยคนชอบเพราะว่าผู้หญิงดูเยอะ
อืมอืม
ถ้าทำโพสท่าถ่ายรูปผู้หญิงใน
ใน YouTube
YouTube คนดูน้อยมากเลย เพราะว่าคนตามเราเป็นผู้ชาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็เลยต้องแยกคอนเทนต์เหมือนกัน แต่บางทีเราก็ต้องอัพทั้งสองทางแหละ
อืมอืม
แต่ว่าพยายามคิดว่าแบบทำยังไงให้มันโตทั้งสองทางได้บ้าง
ส่วนมากนี่เป็นคอนเทนต์เดียวกันปะอันเดียวกันปะ
อ่ะอันเดียวกันแต่พยายามมันอันก็เพิ่มเฉพาะใน Facebook นะ อันนี้มัน work ใน Facebook อย่างเดียวแล้วก็ทำใน Facebook อันนี้มัน work ใน YouTube อย่างเดียวผมก็ทำใน YouTube
อืมอืม
อ่ะผมทำแปรงฟันใน YouTube ด้วยอะไรมั่วไปหมดเลยตอนนี้ อะไรอยากทำก็ทำฮะ
พี่เคยสังเกตนะคือพี่รู้สึกว่าถ้าใน Facebook เนี่ยในเพจเนี่ยรู้สึกว่าคนเขาจะ respect อะคนให้ความเคารพเรามากกว่ามากกว่าอยู่ใน
อืมอืมอืม
YouTube
อันแน่นอนเพราะว่า YouTube มันไม่มีตัวตนพี่คอมเมนต์อ่ะ
อืม
มันเป็นเด็กน้อยที่ไหนก็ได้มาคอมเมนต์อะไรก็ได้อ่ะ account มันแบบอวตารได้ไงอวตารไงถ้าว่า
อืม
Facebook มันจะแบบเป็นชื่อเราอะไรเงี้ยบางทีเราก็ไม่กล้าเมนใช่ไหม
อืม
บางทีมันก็แบบมั่วซั่วมาก YouTube เออ
ใช่ปะเคยสังเกตไหม
ก็ก็ก็อย่างนั้นแหละเป็นอย่างนั้นแหละครับ เป็นข้อเท็จจริงเลยแหละ
ข้อสามเริ่มต้นถ่ายภาพเมื่อไหร่
ถ้ามานับตอนเด็กที่แบบงองแงงงองแงงกดกดกดแบบแบบเด็กทั่วไปนะก็เริ่มเริ่มจริงจังขึ้นประมาณปีสองปีสองปีสามจริงๆเราก็ซื้อกล้อง ดี เอส แอล อาร์ มาตั้งแต่สมัยมปลายแล้วนะมหกอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ ไม่ได้ถ่ายเท่าไหร่ซื้อมาแบบลองอยากเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็ก็ถ่ายไปสักพักแล้วก็เลิกแล้วก็กลับมารู้สึกว่าเราอยากได้รูปจริงจังแล้วอยากถ่ายอยาก
อือฮึ คือปีสองนี่คือจริงจังละ
อยากได้รูปสวยอะไรเงี้ยประมาณปีสองปีสามผมจำแม่นๆไม่ได้ฮะน่าจะปีสองปีสามมั้งแล้วเราไปเชียงใหม่ครับก็อยากได้รูปสวยๆก็เลยนี่ซื้อกล้องเลย
อืม อือฮึ คือซื้อกล้องเพื่อไปเชียงใหม่เลย
ใช่หกหนึ่งศูนย์ Nikon หกหนึ่งศูนย์ ดี หกหนึ่งศูนย์แล้วก็เลนส์ยี่สิบสี่เจ็ดสิบตอนนั้นคือหมดตัวละทั้งหมดกะว่าจบแค่นี้ละชีวิตนี้จะไม่ซื้อกล้องอะไรอีกละหกหนึ่งศูนย์กับเลนส์ตัวเดียวเราจะอยู่แค่นี้แหละกลับมาเลนส์วายงอกเลนส์วายปุ๊บ
อือฮึ อืม
tele งอกก็ครบช่วงเลย
คือตอนนั้นที่ซื้อนี่เราเราคิดก่อนล่วงหน้าไหมว่าเราอยากเอาไปถ่ายอะไร
ไม่
แค่อยากมีกล้องไปแล้วก็
เออจะไปเจออะไรก็ถ่ายนั้นแต่ว่าเราก็แอบไปดูดูมุมเหมือนกันนะว่าเอ๊ะตรงไหนสวยของเชียงใหม่ไปถ่ายดูอะไรเงี้ย
อืม ก็แปลว่าที่บอกว่างอกกลับมาแสดงว่ารู้ว่าตัวเองชอบอะไรแล้ว
ใช่เรารู้ว่ามันกว้างไม่พอ
เพราะ ก็เลยได้เล่นวาย
ก็เลยได้เลนส์วายได้สิบสี่ ยี่สิบสี่มาแล้วก็ไปภูเก็ตทำกระทู้พันทิปอันแรกออกมา ก็เป็นเจอกลุ่มเพื่อนครั้งแรกที่เริ่มถ่ายรูปด้วยกัน landscape อะไรเงี้ยที่ภูเก็ตตอนนั้นก็ยาวเลยครับทำถ่าย
อืม อืม
landscape มา สองสามปีเลยก็เพจก็โตมาประมาณหนึ่งแสน
เชียงใหม่นี่คือเริ่มทำเพจเลยเก็บ
กลับมากลับมาก่อนแล้วค่อยเอ้ยมีรูปวิวว่ะ
กลับมาภูเก็ต อ่า
ก็เลยอัพลงเพจอะไรเงี้ย
อ๋อลองอืมอืม
ลำลึกความหลัง
ข้อสี่ข้อสี่
ข้อสี่คือ
กล้องตัวแรกถ้าเมื่อกี้ซื้อเองใช่ปะถ้ากล้องตัวแรกที่ไม่ได้ซื้อเองอะ
อืม
กล้องตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย อันนี้คือตัวแรก
น่าจะใช่ครับ Casio Exilim ผมซื้อที่อเมริกาตอนผมเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน
อืม
นี่นะเป็นกล้องตัวแรกน่าจะนะน่าจะ
คือตัวแรก อืม
ที่แบบซื้อซื้อเองแล้วแบบใช้ถ่าย
อืม
ตอนตอนสมัยสมัยอยู่อเมริกา แต่ว่ารูปมันยังหายากเลยอะต้องไปขุดในไฮไฟอะ
ไฮไฟยังอยู่ปะ
ไม่รู้เหมือนกันถ้าถ้าเกิดเป็นกล้องที่เราเริ่มถ่าย ดี เอส แอล อาร์ เริ่มถ่ายตอนมหาลัยที่แบบจำความได้แล้วแบบปรับนู่นปรับนี่นะคือ D ดี
อืม
เก้าสิบ แต่ว่ากล้องที่เราจริงจังแล้วจะถ่ายรูปจริงจังเนี่ยคือ ดี หกหนึ่งศูนย์
อืม
อืมก็จะเป็นสามตัว
ครับ
ช่วงแรกๆที่ถ่ายแล้วกัน
อ๋อนี่คือแค่บันทึกชีวิต
อันนี้อันนี้ก็เหมือนเด็กถือกล้องทั่วไปอ่ะที่แบบเออสมัยพวกแบบไม่ได้คิดเรื่องถ่ายรูปหรอกแค่อยากมีความทรงจำ
ทั่วไปอืม ครับ
กับการไปต่างประเทศอะไรเงี้ย
อืมอยู่อยู่นั่นกี่ปีครับ
ตอนนั้นถ่ายไม่ถ่ายไม่เป็นเลยครับปีเดียวครับ
ได้เยอะไม่รู้
ได้ไม่เยอะนะ
ได้ได้ถ่ายได้ใช้ถ่ายเยอะไหม
ได้ไม่เยอะได้ไม่เยอะแต่ได้ใช้อยู่ฮะคือจริงๆมันมีอีกตัวหนึ่งด้วยนะเป็นสีดำ Casio เหมือนกันแต่ว่านั่งทับแตกนั่งทับแตกแล้วก็เนี่ยซื้อที่อเมริกาตอนที่ซื้อแม่เกือบจะไม่ให้ซื้อละ
ตัวหนึ่งซื้อที่ไทยไป
เออ
แล้วก็พัง
แล้วนั่งทับจอแตก
ก๊อฟทันฟิล์มไหมทันใช้ฟิล์มป่ะ
ไม่ทัน
ไม่ทันใช่ป่ะ
จริงๆอาจจะทันแต่แต่ไม่แต่ไม่สนใจอ่ะแต่ไม่สนใจดีกว่า
แต่แต่ไม่ได้สนใจเออ ข้อห้ากล้องฟิล์มตัวแรก
เฮ้ย กลับแป๊บหนึ่งนะ
ได้ได้
กลับบ้านไปไปเจอกล้องพ่อ กลิ่นไปแบบกลิ่นเหมือนไข่แมงสาบมากตอนนี้
อือฮึ
<laughs> อย่างเก่ามันเป็น Nikon เอดี
เฮ้ยโลโก้เหมือนในนี่เลย Avenger
อ๋อเออเออเออเหมือนเหมือนเหมือนแต่ตามแต่ตามอันนี้ก็เป็นก็เลยเป็นกล้องของพ่อนะ
ใช่ป่ะ
แล้วมันเจ๋งมากเป็นแบบสามห้าสามห้าสองจุดแปดเดี๋ยวผมเอาจะเอามาใช้ทำคลิปเหมือนกัน
อืม
นี่น่าจะเป็นกล้องตัวแรกที่ผมเห็นกล้องฟิล์มนะ ผมเดานะ
อืมอืม
เพราะว่าในบ้านมีตัวเดียว
แต่ไม่ได้ซื้อใช่ป่ะ
ผมไม่ได้ซื้อแต่ว่าผมเห็นในบ้าน
ก่อนที่เราจะซื้อไหมที่เราเห็นเนี่ย
ผมไม่เคยคิดจะซื้อกล้องฟิล์มเลย
อืม
มาตั้งแต่ถ้าเริ่มถ่ายรูปจนถึงแบบสองปีก่อนปีก่อนสองปีก่อน
ครับ
ปีก่อนดิ อืม ปีก่อน นี่ผมถ่ายฟิล์มมาไม่ถึงปีนะ
อันนี้ test หรือยัง
ยังเลย ยังไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเลยครับ
เพิ่งเอามาใช่ป่ะ
อืม
อ่ะย้อนกลับมากล้องฟิล์มตัวแรกที่ซื้อเอง
Leica เอ็ม เอ ครับ
ตัวไหน
ตัวนู่น ตอนนั้นมันจะมากับเลนส์ตัวนี้ ผมซื้อเลนส์เลนส์เลนส์มีอยู่แล้วสิ มันมีเลนส์เลนส์มีอยู่แล้วเป็นห้าสิบ Summilux กับ
อือฮึ
ผมมีห้าสิบอยู่แล้วไง แล้วผมก็เลยอยากซื้อกล้องมาใส่เลนส์มัน
เอาทำไมมีเลนส์ก่อน
เพราะว่าผมเคยใช้ Leica ดิจิตอลขายทิ้งไปแต่ว่าเลนส์ขายไม่ออกก็เลยมีเลนส์ติดไว้
อ๋อ
ก็ก็เลยเป็น
ก็เลย
เอ็ม เอ ซื้อเพราะว่าหน้าตาอย่างเดียวเลยมันดูดำๆหมดเลยอ่ะ สวยดีอ่ะ
อืม
แล้วพอซื้อมาปุ๊บน้องครับตัวนี้มันไม่มีวัดแสงนะคลิปแรกก็เลยถ่ายมาเลยมันเลยสนุกอ่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าผมว่าผมวัดแสงอ่ะ มันจะต้องพะวังพะวงไอตัวจุดเขียว
อ่าฮะครับอืม
over under อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยผมซัดเลย
อืม
กะกะแล้วถ่ายถ่ายถ่ายเลยโอ้โหมันกว่าเยอะ สนุกมาก เอ็ม เอ ก็เลยชอบฟิล์มมา ผมว่ามีส่วนกับการที่ไม่วัดแสงด้วยนะ ผมเลยชอบอะไรเงี้ย
อืม
เพราะผมรู้สึกว่าผมเดินไปแล้วผมบอกค่ากล้องได้ประมาณหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย มันมันสนุกกว่า
ทำไมต้องเป็นตัวนี้ใครมีใครแนะนำปะ
ไม่มีครับผมไม่ได้ถามใครเลย ผมแค่ชอบดีไซน์กล้องอืมแล้วเลนส์มีอยู่แล้ว
คือเปิดหาในเว็บเปิดหาใน
Leica Exchange ไง แล้วก็ดูว่ามีอะไรขายบ้าง แล้วตัวไหนที่เรารู้สึกถูกโฉลกที่สุด
อืม
ก็ได้เป็นตัวนี้ฮะ ก็เลยซื้อมา
อ่ะ
รู้สึกว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตเลยนะในการซื้อตัวเนี้ย
อ่ะ อือฮึ
มันแบบกลายเป็นว่าเราทำคอนเทนต์ฟิล์มได้เพียบ แล้วแบบมันก็สนุกมุม
ที่เลือกตัวนี้คือหน้าตาอันดับแรกเลย
หน้าตาผมผมเลือกของที่หน้าตาเป็นส่วนใหญ่นะ นอกจากแบบของเทคโนโลยีที่แบบสเปคนู่นนี่นั่นอะสเปคบอลก็จะเลือกของที่มันดีใช่ป่ะแต่ถ้าอยากของมันสนุกสนุกอะเราก็ซื้อหน้าตานะ
อืม อืมอืม ผมพี่ว่ามัน พอมันอยู่คู่กันเลนนี่มันแบบมัน balance มากเลยเนาะ
เออหล่อด้วยพี่หล่อหล่อ
แบบ เออดีมากเลยอะ
อันนี้ก็เลยงอกเงยเพียบเลยอะ
ข้อหกมันก็ต่อเนื่องเมื่อกี้ทำไม
ใช่
ทำไมถึงสนใจกล้องฟิล์ม
ทำไมถึงใจกล้องฟิล์มอ่าจริงมันก็คนละคำถามกันนะทำไมถึงสนใจแต่ก่อนผมจะไม่ค่อยชอบกล้องฟิล์มด้วย
อืม
ไม่ไม่รู้ว่าถ่ายไปทำไมไงแบบคนอื่นเขาถ่ายตามเน็ตหรือว่าลงอะไรเงี้ยผมก็จะ
เพราะว่าใช่มันมีก่อนหน้านั้นน่าจะประมาณเกือบปีแล้วพี่ทำคอนเทนต์
เออ
แล้วพี่ก็ไปถามคนที่แบบมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยว่ากล้องฟิล์มที่มันมานะณเวลาเนี้ยมันคือมันคือแฟชั่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ เออ อืม อืม อ่า อ่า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 
ก็จะมีหลายคนก็หลายคำตอบอะไรเงี้ยอืม
อืม ของผมอยากเข้าใจไง เพราะว่าปกติผมจะว่าอะไรอ่ะ
อืม
ผมก็ต้องอยากเข้าใจมันก่อน
อืม
เหมือนแต่ก่อนผมเล่น .A เงี้ย ผมจะว่า อาร์ โอ วี อ่ะ ผมก็ต้องไปเล่น อาร์ โอ วี ก่อนว่ามันห่วยจริงนะ ผมถึงจะกล้าว่ามัน
อืม
แล้วพอไปเล่นเราก็
อืม
เอ้ย มันก็ไม่ได้ห่วยขนาดนั้นมันก็มีข้อดีของมันนี่หว่า
อืม
เนี่ยแล้วผมอยากเข้าใจกล้องฟิล์มว่าทำไมคนถึงสนใจวะ
ทำทำไมใช่ไหมอืมอืม
เออก็เราแบบมีเพื่อนชวนพอดีก็เลยซื้อเลยแล้วคราวนี้ถ้าเราจะว่านะเราก็จะว่าได้เต็มที่เพราะว่าเราลองแล้วแล้วก็ลองแล้วมันก็ชอบนะก็เลยยาวเลย
ก็แปลว่าเราก็เคยมีความรู้สึก
ต่อต้าน
ต่อต้าน
ใช่ใช่แต่ก่อนต่อต้านด้วยแต่ว่าอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันเป็นความรู้สึกเป็นมันบอกยากอะทุกคนคือต้องไปลองเองนะ
อืม
ถ้าเกิดแบบใครใช้ดิจิตอลอยู่แล้วแบบไม่เข้าใจฟิล์มหรือว่าแบบว่าฟิล์มอย่างเงี้ยลองเองก่อนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้แค่นั้นเองแต่ว่าถ้าเกิดยังไม่เคยลองอะอยากให้ลองก่อนมันอาจจะสนุกเราจะได้มุมอะไรแปลกๆกลับมานะแบบมุมมองต่อการถ่ายรูปนะ
อืม อืมอืม อืม เดี๋ยวนะ ย้อนกลับไปที่เรื่องของการเรียน
ได้ครับ
เรียนจบอะไรมาอยากรู้ว่าจบถ่ายภาพหรือเปล่า
ผมผมจบบัญชีเอ่อคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬา
ไม่เกี่ยวกับการถ่ายรูปเลย
ภาคภาคการตลาดเอ่อไม่ไม่เกี่ยวเลยแต่ว่าผมเคยอยู่ถาปัตย์จุฬามาก่อนแล้วผมซิ่วไปบัญชีไงตอนอยู่ถาปัตย์อ่ะ
อือฮึ อืม
มันได้เรียนเรียนการดีไซน์การออกแบบมาตอนปีหนึ่ง
อืมอืม
มันเลยมีมี sense ในการถ่ายรูปหรือว่าอะไรเงี้ยมันเป็นเป็นศิลปะเหมือนกันไง
อืมอืม
แล้วเราโตมากับศิลปะประมาณนึง
คิดว่าเลือกผิดป่ะ
ไม่ ไม่ผิดดีละถ้าเกิดอยู่ถาปัตย์คงไม่ได้ถ่ายรูปอ่ะมันคงยุ่งวุ่นวายจนแบบ
อืม
จบมาแล้วแบบก็เหนื่อยแล้วอ่ะอืมแต่
อืมอืม
ดูบัญชีผมรู้สึกว่าผมมีเวลาผมค่อนข้างค่อนข้างชิลเลย
อืมอืม ตอนบัญชีปีสองปีสามที่บอกก็คือยังเรียนแล้วก็มาสนใจเรื่องนี้
ใช่ใช่ใช่แล้วมันมีเวลาไงที่ได้อยู่ถาปัตย์คงไม่ได้มีเวลาทำอะไรอย่างเงี้ย
ข้อที่แปดเคยทำงานอย่างอื่นมาก่อนป่ะครับ
เอ่อไม่เคยเลยไม่เคยเคยขายแมคโดนัลล์ตอนไปแลกเปลี่ยนไม่นับมั้ง ไม่น่านับเออก็ก็ไม่เคยนะน่าจะไม่เคย เออไม่เคยไม่มีไม่มีถ้าเกิดงานถ้าเกิดเทียบเทียบแบบเรียนจบเท่าทำงานเลยไม่มีไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยใช่ไหม ก็คือ อืมอืมอืม
อืม
ไม่เคยไปสมัครงานก็คือเพราะว่า
ไม่เคยเลยไม่เคยยื่นเลย
จริงๆจุดเริ่มต้นเราก็ตั้งแต่ปีสองปีสามที่บอกว่าไปเที่ยวซื้อกล้องถ่ายรูปแล้วก็เริ่ม
อืม มีอาจารย์เคยชวนเข้าปตทเลยนะให้ไปไปยื่นปตทอะไรเงี้ยตอนเรียนจบเขาก็แต่ก็ไม่เอาไม่ไป
อืม อืมอืม
ก็จะทำทำเพจขึ้นมาตอนนั้นก็ไม่ได้รุ่งเรืองหรอกมันก็เสี่ยงเสี่ยงอยู่นะ
แต่ก็ทำมาจนถึงทุกวันนี้
เรารู้ว่ามันได้มันได้สักวันหนึ่งมันแบบมันมีตลาดของมันอยู่อะ
เอาก็ก็แปลว่าเราเรารู้เทรนด์เรามองเห็น
เรารู้เรามองเห็นเรามองเห็นว่ามันต้องได้ดิวะทำอย่างเงี้ยมันมันยังไม่มีคนทำที่มันแบบรู้สึกว่าตรงสไตล์ที่เราชอบอะไรเงี้ยเราไม่มีคอนเทนต์เออเรารู้สึกว่ามันมันมันเป็นช่องว่างอยู่
อืม อืม
ก็เลยทำแล้วมันก็ก็ก็ได้อยู่
เรามองว่ามันเป็นอาชีพตั้งแต่แรกป่ะ
ใช่ มองเป็นอาชีพเลยตอนนั้นนะครับตอนที่แบบเริ่มต้องหาเงินกับมันแล้ว
อืม ครับ อืม
มันคืออาชีพเลยครับ
แต่ว่าทำรายได้มาตั้งแต่ก่อนจบป่ะ
อ่ะใช่ใช่ทำได้ก่อนจบ
อืม
ก่อนก่อนจบผมจะได้หลักมาจากอย่างอื่นอ่ะจะเป็นถ่ายโฆษณาผมถ่ายให้ห้างถ่ายให้จิวเวลรี่เทรดถ่าย
อืม
ad โฆษณาถ่าย interior พวกรูป
อืม
interior หมู่บ้านตามบิลบอร์ดอะไรเงี้ยก็ถ่าย
อืมอืมอืม
ตอนสมัยเรียนเลยนะแล้วก็พอจบมามันก็เลยทำต่อเนื่องมา
เอาแล้วแล้วตอนนั้นเราเริ่มเราเก่งตั้งแต่ตั้งแต่นั้นวะเรียกเขาว่าเก่งวะ
เก่งประมาณหนึ่งแล้วกันเออเออเป็นเป็นช่างภาพอาชีพเลยว่ะเพราะทำเงินจากการช่างภาพจากการถ่ายรูปนะรับถ่ายโดรนด้วยอะไรเงี้ยตั้งแต่สมัย
เป็นอาชีพช่างภาพอาชีพ เออ อืมอืมอืม
Phantom สามอ่ะ
อืมอืมอืม
ที่คนเขายังไม่บินกันนะ
อ๋อใช่พี่พี่ก็มี
เออเราบินตั้งแต่แบบ Phantom สามสมัยที่แบบยังมี Phantom สองยังมีอยู่อ่ะยังติด GoPro อะไรอยู่อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม ต้องซื้อ GoPro มาใส่เอง
เออเรา โอ้โหตั้งแต่ยุคนั้นอ่ะแต่ผมซื้อเป็น Phantom สามตัวแรกสาม Pro เนี้ย
อืม
แล้วคนบินมีไม่กี่คนเอง
อืมอืม
งานมันก็สบาย
ครับ
ว่าแบบใครนึกถึงโดรนก็แบบมาจ้างผมเดี๋ยวเดี๋ยวนี้กฎหมายมันหนาแน่นก็เลยไม่ได้บินเลยทิ้งเลยฮะ
อืมอืม
อันนี้เราออกทะเลมาแล้วเนี่ย คำถามคืออะไรนะ
อ๋อจบอะไรมา
เออทำไมมาออกทะเลขนาดนี้วะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ข้อแปดเคยทำงานอย่างอื่นมาก่อนไหมอะไรเงี้ยเออ
อ๋อเออก็ทำถ่ายถ่าย interior หรอมั้งถ่ายในหมู่บ้านถ่ายเออก็
อืมอืม
ก็เป็นถ่ายอาชีพเราจริงๆผมถนัดถ่าย landscape ไงไม่ได้ถนัดถ่าย portrait
อืมอืมอืม
แต่รับปริญญาก็รับนะแต่ก่อน
ครับ
แต่ทำได้กลางๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เมื่อกี้เราคืออยู่ในฐานะช่างภาพอาชีพ
ใช่
อืมมาข้อเก้าตอนนี้คิดว่าตัวเองทำอาชีพอะไร
อินฟลูเอนเซอร์ครับบล็อกเกอร์
คือไม่ใช่ช่างภาพอาชีพแล้ว
อืมไม่ใช่มันไม่ไม่ใช่ดีกว่าไม่ใช่ดีกว่าอืมแต่ไม่มี
อืม
part บางส่วนที่เป็นรายได้ของเราแต่ไม่ใช่รายได้หลักไงคือถ่ายรูป landscape ลง Getty Image ก็เป็น passive เดือนละประมาณ
อ๋ออืมอืมอืม
สองหมื่น สามหมื่น อะไรเงี้ยก็ตรงนั้นถ้าเกิดอยู่กินตรงนั้นอย่างเดียวก็คงเรียกตรงนั้นว่าเราเป็นช่างภาพอาชีพถ่าย landscape
อืม
แต่ว่ารายได้หลักของผมมันมาจากการทำคอนเทนต์ไง
อืม
ผมก็เลยเรียกตัวเองว่าเป็น content creator ที่เป็นช่างภาพแล้วกัน
อืมอืม
อืม
อันนั้นน่าจะเป็น hobby ป่ะเป็นเป็นความรัก
ไม่เชิง hobby นะมันก็ เออเออเราเรารักในการถ่าย landscape แต่เราไม่ค่อยชอบอัพเว็บเท่าไหร่หรอกมันเหนื่อยขี้เกียจอัพขี้เกียจกรอกข้อมูลอะไรเงี้ยแต่ว่ามันได้ตังค์ก็ทำทำไปเถอะ
อ่า อืม นานๆทีมั้ยหรือว่าค่อยๆคือไม่ไม่ได้ตั้งใจเหมือนที่คนอื่นทำก็คือมี
นานๆทีนานๆที อ่าอ่าใช่ปีหนึ่งครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
มีก็ค่อยๆอืมอืม
เออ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 ใช่ก็ไม่รู้กินบุญเก่าแล้วกินบุญเก่าอัพรูปเก่าๆทิ้งไว้คนก็ยังซื้ออยู่อะไรเงี้ย
กินบนเกาะ อืม
อืม
ข้อสิบคลิปแรกของเรา
ครับ อืมคลิปคริสต์มาสที่พารากอนก็
อันนั้นคือ
ก็สอนเทคนิคถ่ายรูปกับไฟคริสต์มาส
เป็นยังไงบ้าง อืม
เออ
ถ่ายกับใครฮะตอนนั้น
อ่าชื่อปรางมีเพื่อนแนะนำไปเพื่อนชื่อภูมิแนะนำบอกตอนนั้นงงๆเลยแบบที่จะทำคอนเทนต์ไว้ทำวิดีโอวะลองดู
อืม คือคือมี
นางแบบใครวะตอนนั้นคือแบบไม่รู้จักใครเท่าไหร่เลยนางแบบไม่มีก็เลยบอกเฮ้ยมึงรู้จักใครบ้างวะ
อืม
เออก็เลยแบบชวนเพื่อนมาก็เลยได้ไปถ่าย
อืม
ถ่ายงงๆเลยแล้วพูดแบบพูดจาไม่รู้เรื่องอ่ะสุดท้ายต้องมาพากย์ทับทั้งคลิปเลย voice over เอาใหม่หมดอะไรเงี้ย
คลิปตอนนั้นยังยังไม่ได้ลงใน
สองปี
YouTube
ลงแล้วครับ
อ๋อลง YouTube ด้วยลง Facebook ด้วย
อืมอืม ลงคู่ไปเลย
อืมตอนนั้นก็มีทั้งช่างภาพมีคนมาถ่ายให้
มี
เราวางแผนเรื่องคอนเทนต์ไว้เรียบร้อยแล้วว่าเฮ้ยมีนางแบบ
เออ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 
ไปถ่ายคริสต์มาสมีคนถ่ายให้อะไรเงี้ย
ก็วางแผนนะใช่
แต่ก็
แต่ก็ค่อนข้างค่อนข้างเจ๊งนะแต่ว่าคลิปออกมาก็คนแชร์เยอะมาก
อืม
แบบมากกว่าที่เราเคยทำปกติมาเยอะมากแชร์แบบสองสามพันตั้งแต่คลิปแรกเลยไง
อืม อ๋อ
แล้วจากนั้น
อืม
ก็รู้แล้วว่าเฮ้ยมันมีกลุ่มของมันว่ะจากนั้นขยี้เลยทำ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 
อืมอืมอืม
commit กับตัวเองเลยว่าอย่างน้อยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามกับชีวิตอะหนึ่งคลิปต่อหนึ่งสัปดาห์ต้องมา
อืม
ในปีนั้นนะทุกสัปดาห์ต่อให้ป่วยแค่ไหนก็ต้องมีคลิปลงเพจก็โตเร็วมากเลยผ่านไปเดือนเดียวโตมาอีกแสนหนึ่งไปเดือนหนึ่งโตอีกแสนหนึ่งโตมาอีกแสนหนึ่งโตมาอีกแสนหนึ่งจากหนึ่งแสนเป็นห้าแสนนี่ภายในแบบสองสามเดือนนะ
อืมอืม มีการยิง ad ปะ
น้อยมากครับน้อยมากถ้ามียิงก็คือเทียบสัดส่วนกับกับออร์แกนิกนี่แบบเล็กน้อยมาก
น้อยมากใช่ปะ อืม
ยิง ad ส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์ยิงอ่ะคนที่สปอนเซอร์เราแล้วเขาอยากยิง ad แล้วก็ยิงให้เขาสบายใจไป
อืมอืมอืม
อืมแต่ว่าจริงๆออร์แกนิกเนี่ยสำคัญกว่าการยิง ad
อืมเพราะมันจะ
ยิง ad นี่ไม่ใช่คำตอบ
มันไปเร็วใช่ปะ
ออร์แกนิกคือของจริงไงแล้วคนแบบชอบจริงๆ
ใช่ใช่ อืม
ถึงจะเกิด organic reach
ก็แปลว่าตอนที่ก๊อฟบอกว่า
อืม
พอมาทำคอนเทนต์แล้วมองว่า landscape หนึ่งละมันใช้เวลาใช่ป่ะ
อ่า อ่า
แล้วก๊อฟมองว่ามันเข้าถึงคนยากด้วยอืมมันความถี่มันไม่ได้ละ
ใช่มัน niche ไป ใช่
แล้วพอเรามองเห็นการมาทำคอนเทนต์ที่ ไปถ่ายคนเนี่ย
อืม
ที่สามารถทำได้บ่อยขึ้นอย่างที่บอกว่า
อืมอืมอืม
อย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งเนี่ย
ครับ
แปลว่าเรามองเห็นภาพอยู่แล้วป่ะ
เห็นคร่าวๆดีกว่า
อืม
อืมแต่ก็เห็นนะว่าแบบอันนี้มันมันจะปั๊มคอนเทนต์ได้เร็วกว่าถี่กว่าง่ายกว่า
อืมอืม
ใช้เวลาไม่นาน
แล้วถ้าเรื่องนะความน่าสนใจ
อันเนี้ยยากเพราะว่าถ้าเราลองนั่งเฉยๆแล้วนึกหัวข้อที่ทำคลิปได้เนี่ย อาจจะได้แค่ยี่สิบเต็มที่เลย
อืม
แล้วมันก็จะหมดหมดไอเดียแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆถ้าเราอยู่กับมันไปเรื่อยๆมันจะแบบค่อยๆมีอะไรแล้วค่อยๆมีอะไรระหว่างทาง
อืม อืม
มันก็กลายเป็นมาทำเรื่อยๆนะตอนนี้ร้อยหกสิบคลิปมั้ง
อืม
เออแล้วทุกคลิปมันคือแบบค่อนข้างไวรัลอยู่ตลอด
อืมอืมอืม
ซึ่งยากนะ <laughs> ผมก็เหนื่อยเลย
อ่ะข้อสิบเอ็ดครับ
อืม
คลิปที่ประทับใจที่สุด